โอเคครับ วันนี้เรามาพร้อมกับฉากหลังอันใหม่ <laughs> อาจจะไม่ค่อยคุ้นที่คุ้นกันอะไรสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเออผมย้ายที่อยู่อีกแล้ว ก็หลายๆอย่างครับผมเราปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์นะผม แต่ว่าเราจะไม่หยุดลงวิดีโอสอน Data อย่างแน่นอนครับ <laughs> เราจะใส่กันจนกว่าผมจะขี้เกียจ <laughs> แต่จริงๆก็ก็ไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้นก็ยังทำได้อยู่ทำได้เรื่อยๆ เออ โอเคครับสำหรับวันนี้ เนื้อหาอย่างที่เห็นกันตรงหน้าปกครับ เราก็spoil กันไปแล้วตรงหน้าปกว่าวันนี้เราจะทำอะไร เราจะเรียนอะไรกันจากที่เห็นครับวันนี้เราจะลองใช้ Google Sheet แต่ว่าเอามา X กับ Colab ซึ่งเป็น tool ที่คล้ายๆกับ Kaggle ครับผม โดยที่เราสามารถเขียนโค้ดเข้าไปในตัว Colab ได้แล้วเนี่ย เขาก็สามารถรันแบบแบบเดียวกับ Python เลย เออ ใช้โค้ด Python เนี่ยในการรันเลย เพราะฉะนั้น tool ก็จะเป็น Google Sheet แล้วก็ Colab ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเราจะลองลิงก์ระหว่าง Google Sheet กับ Colab กัน ซึ่งมันหมายความว่าไง หมายความว่าเราจะมีตัวกลางครับผมเป็น extension ตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยในการเชื่อมกันระหว่าง Colab กับตัว Google Sheet ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราไปดูกันครับ แป๊บนะ ขออนุญาตเปิดตัวนี้ก่อน โอเคโหหน้าจอขาวโพลน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Google Sheet เหมือนเดิมเนาะจากที่เราเห็นคือก็คุ้นๆหน้าคุ้นตากันบ่อยๆ Google Sheet ตัวนี้ ผมจะทำแบบเป็น Data เขาเรียกไง เป็น Database เล็กๆ เป็น Table เล็กๆ ให้กับทุกคนก่อนแบบให้แบบเขาเรียกไง ให้มันเห็นภาพว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะในส่วนของ Table อะไรแบบนี้ โอเค เอาเป็น Employee Data ละกัน Employee ไอ ดี ไอ ดี นะครับผม Employee Name แล้วก็ Employee Age อายุเนาะ Employee Salary ไหมอ่า Employee Location บอกเลยว่าตัวนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ถ้ารู้ <laughs> ถ้ารู้อย่างนี้นานแล้วน่าจะทำงานอะไรหลายอย่างได้ง่ายกว่านี้ แต่ว่าเพิ่งรู้ เพิ่งรู้แบบเพิ่งรู้จริงๆเลย Employee Location Salary โอเค มีอะไรที่สามารถเอามาเป็นแบบอันนั้นได้อีกบ้าง อ่า Gender โอ้ย G E N โอเค โอเค Employee M P ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกัน เอ้ย M P M P M ศูนย์ศูนย์หนึ่ง M ศูนย์ศูนย์สอง โอเค เอาสักสิบคนแล้วกันครับ จอห์น ตามสไตล์ จอห์น ไมค์ ปีเตอร์ เควิน ลิซ่า มิเกล มิมิเกิล เอ่อ Parsley ไปเรื่อยละ อะไรอีกอะ ทอมสัน ทอมสันงี้ได้ไหม โคโค่ แล้วก็แลมด้า โหอะไรวะเนี่ยชื่อ <laughs> Employee ครับ Employee age ยี่สิบสาม สามสิบห้า ยี่สิบสอง สี่สิบสาม สามสิบสอง สี่สิบห้า สามสิบสี่ ยี่สิบสาม โอ้สิบสองเล็กไป สิบสาม แล้วก็ สี่สิบเจ็ด แล้วกัน แลมด้าอายุเยอะสุด Employee salary อันนี้ห้าหมื่น หกหมื่น หก หกหมื่น ก็โอเค แล้วก็เจ็ดหมื่น อ่าฮะ โอเคอันนี้เป็นสุ่มๆไปนะครับ สถานที่มีที่ไหนบ้าง มีกรุงเทพครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แบงคอกเชียงใหม่แน่นอน เชียงราย เสีย เชียงราย ภูเก็ต อยู่คนละที่เลย ทำงานแบบรีโมท ขอนแก่น โคราช สุรินทร์ เอ่อ อะไรอีกอะยะลา เอ่อ นคร สวรรค์ แล้วก็นคร นายกแล้วกันเนาะ Gender เออ Gender Gender ครับผม male จริงๆเป็นตัวแบบย่อก็ดีนะ M A L E male male Lisa female Miguel male Parsley female ชื่อเท่เนาะ male Coco เป็น female โอเค แล้วก็ female โอเค เนี่ย ตอนนี้เราได้อ่า table ข้อมูลแบบง่ายๆแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ ตรงนี้ ทีนี้ครับ เราจะทำอะไรกัน เราจะเชื่อมไปกับ Colab ครับผม แต่ว่าการที่เราจะเชื่อมกับ Colab ได้ เราต้องมีตัว add-on ใช่ปะเป็นตัวแบบที่ผมบอกไปเป็นแบบ extension ของมันเนาะ เราเข้าไปที่ get add-on ตรงนี้ครับผม แล้วเราพิมพ์ไปว่า Colab ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น Colab หรือว่าจำผิดปะ ผมใช้อีกอ่าหน้าต่างหนึ่งอะ พิมพ์ไปก่อน นี่นี่นี่ Sheet to Colab ตรงนี้แหละครับ กด install ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย install แล้ว บางทีมันอาจจะไม่มานะครับ แต่เอ้ยนี่มาว่ะอาจจะต้อง refresh มันก่อนเนี่ย มันมีขึ้นแค่ตรง help อย่างเดียว ต้องรอแป๊บหนึ่ง export to new Colab book ก็คือมันจะเอา Data ตรงนี้ครับ generate ออกมาเป็นโค้ด แล้วเราจะ copy โค้ดตรงนั้นอะไปรันใน Colab ได้เลย เราจะ generate ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ขอ authorize ครับผม เรียบร้อยเราก็ให้ไปเพราะมันต้องเชื่อมกันเนาะ select ออกไป แล้วก็อย่างมันจะสร้างโฟลเดอร์ใน Drive เราด้วย เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องขอ ขออันนี้ขึ้นมา มันจะกำลังเปิดให้ไหม เปิดละ เป็น Google Colab ครับผม ตรงนี้โผล่มาแล้ว คล้ายๆกับ Kaggle ไหม ลองดูนะ มันคือ Kaggle ดีๆ ที่ผมชอบใช้ เนี่ย มาละ import จี เอส อ่า G spread ก็คือ Google Sheet Google Spread นั่นแหละ Google Spreadsheet import pandas มาแล้ว from Google Authenticator import default นู่นนี่นั่น มันขอ authorize ให้หมดครับผม เราจะลอง shift enter แล้วก็ run ดูครับ มันน่าจะได้เป็นอะไรนะ เป็นตัว table ของเราขึ้นมา อันนี้ผมรันไปแล้วนะ shift enter ไปละ ขออนุญาตซูมให้อีกสักนิดนึง allow ไปครับ allow ไปอีกเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอกนะมันมันมีประโยชน์มากๆนะ เวลาที่เราทำแบบ อี ที แอล ทำอะไรเงี้ย หลังจากเราได้ข้อมูลใน Google Sheet เราอยากจะทำ Data Source Data อะไรเงี้ยขึ้นมา เห็นไหม ได้แล้ว ทีเนี้ยพอมันได้อย่างนี้ปุ๊บ มันก็เริ่มง่ายละ df column iloc เริ่มที่อ่า row ที่ศูนย์ drop ศูนย์ขึ้นไป drop row ที่ศูนย์ออกไป อะไรพวกนี้มันก็ทำให้หมดละ df head df head เหมือนเดิมครับ เราจะลองใช้กันเนาะ head หนึ่ง ดูแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งคืออะไร แถวที่หนึ่งก็คือคนที่เป็น employee ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อจอห์นครับ อายุ ยี่สิบสาม ใช่ปะเอา tail ด้วย df tail ใช่ไหม จะเป็นการดู tail ที่สิบมีไหม สิบ นี่ tail สิบ มีสิบคนเลยที่เก้าได้ไหมงั้น เก้าแถว มาละครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ไม่มา อันที่หนึ่งไม่มา มาเรียบร้อย df shape แล้วครับ ถ้าดูรูปของมัน มีทั้งหมด สิบ แถว หก คอลัมน์ อันนี้ หก คอลัมน์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม สิบคูณหก ทีนี้เราก็ได้ละ ได้วิธีแบบเขาเรียกว่าไง ดูสำรวจข้อมูลคร่าวๆแล้วว่าไอตัว table ที่เราทำมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเนาะแบบคร่าวๆ ทีนี้กลับมาที่ตัวนี้ แล้วทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราอยากจะ implement อะไรสักอย่าง แต่เราไม่อยากยุ่งกับตัว data data ตรงนี้ที่มันเป็น data หลักเนาะ คือส่วนใหญ่องค์กรยังใช้ Google Sheet ในการทำงานกันอยู่ พูดง่ายๆคือเขาใช้ Google Sheet เป็นที่เก็บข้อมูลใช่ปะเขาใช้ Google Sheet เป็นแบบ calculator panel เลยก็คือจะคิดคำนวณอะไรเงี้ยข้างๆทำ pivot table อะไรเงี้ยข้างๆเลย แต่เราอยากได้แค่ข้อมูลตรงเนี้ย เราสามารถเชื่อมตัวเฉพาะข้อมูลตรงเนี้ยครับ เข้าไปในตัว อ่า Colab ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถรันโค้ดอะไรที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคอลัมน์ลบคอลัมน์อะไรอย่างนี้ เอา m salary มาลบมาบวกอะไรเงี้ย คือเราทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับตัวตรงนี้ หมายความว่าไงอีก หมายความว่าหน้าที่ของตัวชีตนี้ครับ เนี่ยหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหลังจากเนี่ยพื้นที่แถวที่ สิบสอง ลงมาไปเรื่อยๆเนี่ย มีหน้าที่แค่เพิ่มข้อมูล ถ้ามีคนอัปเดตข้อมูลให้แบบ manual อะไรเงี้ยเนาะ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ต้อง manual นะ ก็ปล่อยให้มันเป็นการอัปเดตแบบนี้ไปเลยครับ เราเข้ามาที่ Colab Notebook ตรงนี้ แล้วเราก็รันโค้ดของเราไปเลยว่าเราอยากจะดูอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เราก็ได้ละดูหัวดูหาง ดูรูปร่าง ดูคอลัมน์ไหม ดู df column ว่ามีคอลัมน์อะไรบ้าง โอ้ลืม s นี่มีคอลัมน์ employee ไอ ดี ใช่ปะ employee name employee age employee salary บาบาบามีอะไรอีก เราสามารถดู info ได้ด้วยครับว่าแต่คอลัมน์มี info เป็นแบบไหน อ่ะดูกัน เนี่ย อันนี้เป็น object แต่ว่าด้วยความที่มัน import เข้ามาแบบนี้ผมมองว่ามันจะ direct เป็น ซี เอส วี มาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ขอปรับกล้องนิดนึง อ่ะ ผมไม่ชัวร์ว่ามันเอาเข้ามาเป็น ซี เอส วี หรือเปล่า ผมก็เพิ่งใช้ไม่กี่วันเนี่ยครับ มันทำให้ข้อมูลที่อยู่ในนี้ครับ มันกลายเป็น object ก็คือเป็น text เฉยๆ มันไม่ได้กลายเป็นอ่า number เป็นอะไรตามแบบของอันนี้ เพราะฉะนั้นครับ เราจะทำการแปลงนิดหน่อย แปลง เขาเรียกว่าแปลงคอลัมน์นิดหน่อยนะ แปลงชื่อคอลัมน์อาจจะเริ่มแปลงกันนิดหน่อยเลยครับผม df dot อ่ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนมา employee age ตรงนี้อ่าเท่ากับครับ df to อายุเป็น numeric ได้ไหม integer to numeric แล้วกัน to numeric นี้หรือเปล่า df อึบอึบลองดูปึ๊บ อ้าว to numeric ใช้ไม่ได้ละ to numeric pandas เห็นไหมผมก็ยังลืม อ๋อ โอเคครับ ขอโทษ ต้องเป็น พี ดี เพราะเราต้องเรียกใช้ โอเค เนี่ยเรียบร้อยละ อันที่หนึ่ง เราก๊อปมาเลยครับ มีอะไรที่สามารถทำเป็นอะไรอีก age ก็สามารถทำได้นะ age ทำไปแล้ว ขอโทษ salary salary ก็เป็น numeric ได้ เพราะไม่งั้นมันจะคำนวณค่าอะไรไม่ได้เลย เราเอาไว้ในบรรทัดเดียวกันก็ได้นะ ตรงเนี้ย location ไม่ได้ gender ไม่ได้ โอเคเอาเราก็ลองเช็ค info อีกรอบ เห็นปะตรงนี้กลายเป็น int แล้วครับ เป็น integer หกสิบสี่ ทีนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกพอมันเป็น integer แล้วใช่ปะเราสามารถหาค่า mean ไม่ใช่ <laughs> ผมเอ่อไม่ไม่ใช่หาค่า mean หาค่า mean หาค่า max หาค่า des อ่า description หรือว่าค่า stat ต่างๆ ด้วยการ df des describe ฝนตกทั้งวันเลยช่วงนี้ผมว่า นี่ครับ มันจะเอาค่าที่เป็น numeric ใช่ปะอย่าง employee age กับ employee salary ตรงเนี้ยมา calculate ให้ มันอาจจะยาวไปครับ ราวสัก สาม ตัวก็ได้ เนี่ยได้ละ มีทั้งหมด สิบ ตัวครับ ค่ากลางอยู่ที่อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ด เนาะ สามสิบเจ็ด ปี แล้วก็มีค่า standard deviation อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสอง ก็อาจจะ ไม่ได้เยอะมาก คือมันไม่ได้เหวี่ยงกันมาก อายุมันยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ค่า mean ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ครับ max อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ปี salary ล่ะ salary มีทั้งหมด สิบ ค่าเนาะ ค่าเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่นสี่สิบสี่ สาม ห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท Standard deviation คือกว้างมากเลยประมาณ หมื่นสี่พัน เพราะว่าเห็นเงินเดือนของแต่ละคนใช่ปะตรงนี้มันเงินเดือนมันเหวี่ยงมากเลยทั้งต่ำสุดและสูงสุดเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นค่าตรงนี้มันเลยค่อนข้างสูงครับผมค่า เอส ดี เนี่ยนะค่าความแปรปรวนกระจายตัวอะไรพวกนี้ต่ำสุด สองหมื่นสามพัน ครับผมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เออค่าเฉลี่ยก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเราพอทำได้ละทำ describe ได้แล้วทำอะไรอีกเราสามารถ encoding ได้ด้วยครับผมด้วยการอ่าเขาเรียกว่าไงแทนที่ replace df replace ป่ะ pandas เดี๋ยวผมหาก่อน replace ทุกวันนี้ผมยังจำไม่ได้เลย <laughs> encoding pandas encoding ก็ได้นะนี่ดูนี่ก็ได้ str encode ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ replace ดีกว่า replace เข้าใจได้ง่ายกว่า อันนี้ก็ได้อุ้ยอุ้ยกดอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเว็บของ pandas เองเลยนะ ลองเข้าไปศึกษาดูก็ได้ replace หนึ่งด้วย เก้าสิบเก้า อย่างนี้ป่ะเอาลองดูเดี๋ยวลองดู โอเคครับ เราจะ replace ตรงไอ้ตรง employee gender ตรงนี้เนาะ df employee gender เราจะเปลี่ยนจาก male male เป็นศูนย์ female เป็นหนึ่งแล้วกันอือฮึ df replace อ่าฮะอ่า male ใช่ไหม เป็นศูนย์อย่างนี้ได้ปะลอง โอเค ได้ละ เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนอย่างนี้จาก female ให้เป็นหนึ่งอือฮึได้ปะ replace female ผมได้เขียนอะไร female ไว้ปะอ่ะลองดู เดี๋ยวขอดู table ก่อน อ่าโอเค เรียบร้อย นี่คือการแก้ encoding เรียบร้อยครับ จาก employee จากศูนย์ ศูนย์ก็คือ male หนึ่งคือ female เนาะ แล้วก็มีอะไร เราอยากจะดู group by ไหม สามารถแบบดู location แต่ละที่ว่าเวลาที่ group แล้วเนี่ย แต่ละที่เขามีค่านู่นค่านี่อย่างไรแบบ salary เฉลี่ยอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันดูไปก็เท่านั้นนะ เพราะว่ามัน <laughs> ข้อมูลผมมันค่อนข้างกระจายใช่ไหมแบบแต่ละคนอยู่คนละที่หมดเลยไม่มีอะไรที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เอออะไรแบบนั้นแหละ มันไม่สามารถเอามากรุ๊ปกันได้ ถ้ามี Bangkok เขาสองคนอย่างเงี้ยอันนี้ make sense อยู่ เราสามารถทำอีกอันหนึ่งได้ที่ผมบอกก็คือ df column ใช่ปะเราสามารถเพิ่มคอลัมน์ใหม่ได้เป็น df พิมพ์มาเลยครับ employee salary Increase increase โอเค เราจะใช้ df ครับผม employee salary เนาะคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเราก็จะมาบวกกับ df dot employee salary เพราะว่าต้องบวกกับเงินเดือนเดิมใช่ไหม เอาไม่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกปุ๊บ อ่าลองดูครับ น่าจะมีคอลัมน์ใหม่เพิ่มขึ้นมา employee salary increase ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไม <laughs> ทำไมล่ะเนี่ย อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ อันนี้ก็จาก ห้าพัน เป็น ห้าพันห้าร้อย หกพัน หกหมื่น เป็น หกหมื่นหกพัน ทีนี้เรากลับไปที่ตัว data frame ตรงนี้ได้ปะถ้าเราลอง refresh มันครับผม ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นปะเพราะว่าทุกอย่างครับมันถูกรันในนี้หมดแล้ว อันนี้คือข้อดีข้อดีของมันจริงๆนะในแบบใน Colab อะไรเงี้ยคือมันอิงมาจากอันแรกเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อืม ฝนตกหนักมากครับตอนนี้ มีอะไรอีกที่ Pandas สามารถใช้ได้ หนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนลองใช้ ถ้าเรียน SQL มาแล้วเห็นผมใช้ SQL มาบ่อยๆก็จะเป็น Query Query เนี่ยอันนี้ใช้ใช้บ่อยมาก อธิบายก่อน Query มันคือภาษาที่เอาไว้เล่นกับข้อมูลใช่ปะตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่แล้วที่อยู่ในหน้าจอตรงเนี้ย คือเรียน fundamental ของมัน เรียนพื้นฐานของมันให้เข้าใจแล้วเราจะสามารถทำความเข้าใจตรงนี้ทั้งหมดได้ เรากลับมาที่ตรงนี้ครับผม เราจะมาเริ่มใช้ query กันสักหน่อย df ครับผม เรา df ตัว df เพราะว่าเป็น data frame เนาะ เรา define ว่าตัวเนี้ยมันชื่อ df เราเลยใช้คำว่า df มาตลอด ผมจะทบทวนอย่างนี้ให้ตลอดเลย เพื่อให้โทนไม่หลุดนะครับผม แล้วก็ query ครับ Q U E R Y query อะไร เปิดวงเล็บครับผม ผมจะ query คนที่ employee ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง employee ไอ ดี เท่ากับ m ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้ปะลองดู ไม่มีครับ m ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทำไม เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ใส่ตัวนี้หรือเปล่า ทำไม เพราะอะไร ทำไมนะ employee ไอ ดี ผมพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า ถูกแล้วปะโอ้อะไรนะ เอ๊ะทำไมล่ะ อืมอืมขอดู Pandas เหมือนเดิมครับ ดูโพยเหมือนเดิม Query Pandas โอเค Query Pandas data frame query ครับ อืม ทำไมล่ะ Age มากกว่า สามสิบ เดี๋ยวนะ งั้นถ้าผมลองเปลี่ยนทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็น employee salary มากกว่า ห้าหมื่น ได้ไหม ลองดูนะครับ อ่ะ ได้ แต่ทำไมตรงนี้มันถึงไม่ได้นะ เพราะอะไร อ๋อ employee ไอ ดี ไอ ดี เท่ากับ อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี้ได้ปะ ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ มันต้องซ้อนวงเล็บกันแฮะ โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อ ทำไมไม่ได้ เอาละ ทำไมล่ะเนี่ย อืม age อันนี้ก็เป็น single single quote อันนี้ second quote double quote ทำไมล่ะนี่ อืม แปลกแฮะ แปลก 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 ทำไมผมใช้ employee ไอ ดี นี้ไม่ได้ employee ไอ ดี เท่ากับ เท่ากับ อี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ก็ถูกนะ ทำไมอ่ะ ขอลองเปลี่ยนเป็น employee name นะครับ มีเท่ากับจอห์นได้ไหม มีคนห้าหมื่นโจ เอ๊ะ อ๋อ คือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ อ๋อใช่ Python มันเป็น case sensitive อันนี้ผมขอโทษ ใช่ ด้วยความที่ Python มัน case sensitive ครับ มันเลยใช้ไม่ได้หรือเปล่า เออ อันนี้น่าจะเป็นอีกข้อหนึ่ง งั้นผมก็ต้องใช้ employee ไอ ดี ได้แล้วดีทั้งเนี้ย อี เอ็ม ศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้ปะ อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ต้องมีจอห์นละ อ๋อไม่ จอห์นมันน้อย มันเท่ากับ ห้าหมื่น เนี่ย ต้องมากกว่าเท่ากับ ห้าหมื่น เนี่ย ได้ละ มีอะไรอีก เราอยาก query อะไรอีก Q E R Y อ่า เอาเป็น employee salary increases อันนี้เอาเป็นมากกว่า หรือเท่ากับ เอาเป็น หกหมื่น แล้วกัน อันนี้แบบเราไม่อยากให้เขาได้เยอะละ <laughs> and age มากกว่าเท่ากับ สามสิบ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ สามสิบ มีปะ ก็มีครับ คนที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่า หกหมื่น หลังจากที่แบบปรับเงินเดือนใหม่เนาะแล้วก็มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ก็มี สี่ คน มีไมค์มีลิซ่า มีพอสลี่ แล้วก็มีโคโค่ เนี่ยนี่ก็ใช้ query ในการหาได้ เห็นไหม Colab เนี่ยคือ Colab Colab เหมือน Kaggle เลยครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีลิงก์กับ Dataset ออนไลน์เนาะแต่เราสามารถเอาตัว Google Sheet อะซึ่งเป็น Data ของเราอยู่แล้วครับ ลิงก์เข้าไปในนี้ได้ เห็นปะนี่ก็คืออีกอันหนึ่งสามารถ import เข้ามาได้ด้วยนะ เหมือนผมเห็นในเนี้ยสักอันเนี่ย insert หาอะไรเนี้ยเออสามารถทำได้ ถ้าเราเขียนโค้ดตั้งแต่เริ่มแรกขึ้นมาใช่ไหมครับ เขียน Python มาตั้งแต่แรกใช่ปะแล้วเรา run all run ทีเดียวเปี้ยงบรรทัดสุดท้าย เราอยากได้ result ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นการเขียนอ่า plot ใช่ไหมเราลองเขียนเป็นอันนั้นได้ไหม df dot employee salary สมมติผมอยากดู histogram ใช่ปะ salary dot st อย่างเงี้ยไม่ใช่ hist นี้ได้ปะเนี่ยผมก็จะได้ช่วงมาแล้วว่าแบบมีเงินเดือนแต่ละคนอะช่วงเงินเดือนเกาะกลุ่มมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเกาะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นนิดๆไปจนถึงหกหมื่นนิดๆส่วนใหญ่นะเนี่ยสองคนสองคนใช่ปะอันนี้หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยเราก็ได้ histogram อะไรแบบนี้แหละเราสามารถทำอะไรได้อีกอะเราสามารถทำได้เยอะมากเลยนะอ่าถ้าเราอยากแบบอ่ะแล้วถ้าปรับเงินเดือนแล้วล่ะช่วงของคนที่เงินเดือนขึ้นมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม spoil คือมันเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะมันเพิ่มทุกเข้ากันทุกคนใช่ปะเนี่ยเห็นไหมเพียงแต่ว่าตัวอันนี้อาจจะใหญ่ขึ้นมาเหมือนมันเลื่อนไปทางขวานิดนึงใช่ไหมเพราะว่าคือทุกคนมันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยบาร์ตรงเนี้ย bar chart เนี้ยจะเลื่อนขวาไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเนาะว่าเราสามารถใช้ Colab ทำอะไรได้บ้างแน่นอนครับว่าตัว Data ตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรหายไปเลยเห็นปะอืมเพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรหายไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ตัว raw data มันพังใช่ปะเพราะฉะนั้น Colab อะครับมีประโยชน์มากๆในการลิงก์กันระหว่าง Google Sheet ที่เราใช้เป็นเหมือนกับ Ecosystem ของทาง Google ที่เขาทำมาเพื่อที่จะให้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้อ่ะก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียใช่ไหมน่าจะได้ไอเดียเนาะเพราะว่าผมอะอึ้งมากว่าแบบเอ้ยมันต้องมีสิอย่างไอตัว Machine Learning อะมันยังแบบใช้ extension ใช้ add-on แล้วยังทำให้ตัวข้อมูลของเราอะมันสามารถทำ prediction อะไรอย่างนี้ได้เลย Google ก็น่าจะมีแบบสำหรับการลิงก์กับ Colab อะไรเงี้ยและจริงด้วยมันมีก็เนี่ยได้เป็นตัว extension ตัวนี้มาได้เป็นตัว add-on ตัวนี้มาซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนสำหรับคนที่ใช้ Google Sheet ในการทำงานบ่อยๆนะครับและอยากลองเอาไปประยุกต์ใช้กับ Python อยากให้มัน calculate ได้ไวอยากให้มันทำแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมมั่นใจเลยทุก process กด run all ทีเดียวปุ้งได้คำตอบสุดท้ายแล้วเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปนำเสนอไปอะไรอย่างนี้ได้เลยเออหรือไม่ก็แชร์โน้ตบุ๊กนี้ให้กับคนที่เขาอยากรู้ข้อมูลอะไรแบบนี้ได้เลยเรามีหน้าที่แค่เขียนโค้ด <laughs> เออหรือไม่ก็ export เป็น พี ดี เอฟ ส่งไปก็ได้ ดูเทพขึ้นมาไหม <laughs> แต่อย่าแต่อย่าทำเลยครับ <laughs> วุ่นวาย ถ้าใช้ Google Sheet ได้ก็ใช้ไปเถอะเอออันนี้มันแบบกรณีที่มันมีข้อมูลแบบเยอะมากๆ มันถึงจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะพอหอมปากหอมคอ ไม่ได้โค้ดเยอะมาก แต่ว่าเอา tool ใหม่ เอาไอเดียอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับการทำงานดู ผมมั่นใจเลยว่าต้องได้ใช้ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราใช้ Python ในการทำงานอยู่แล้ว แล้วเราก็มี Google Sheet ฐานข้อมูลที่เก็บใน Google Sheet อะไรแบบเนี้ย ลองดูนะครับผมหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ อย่าลืมเข้าไปจอย Discord กันด้วยนะครับ มีคอร์ส Fast Lane Data Analytics มีคอร์ส Analytics Marvel ต่างๆ ไปอุดหนุนกันได้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกของ Data Analytics มากขึ้นสำหรับคนที่ใหม่นะครับผมในวิดีโอนี้ก็สวัสดีนะครับ ผมชื่อนัทผมแนะนำอีกรอบ ผมเป็นคนทำงานที่มีความรู้ด้าน Data นิดๆหน่อยๆและอยากมาแชร์ <laughs> เนี่ยได้ idiom ของตัวเองละได้ motto ของตัวเองละเอาไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับผมถูกใจกดไลค์กดแชร์กดวิดีโอไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามกันไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ